มีความแตกต่างกันขั้นตอนการพิจารณาคดีก็มีความแตกต่างกันดังนั้นการดำเนินการจึงควรศึกษาแนวทางอย่างรอบคอบ นายชัยเกษมย้ำด้วยว่าหลักการที่ควรจะคงรูปแบบของการกำหนดอายุความเพราะต้องการให้ผู้ที่หลงกระทำผิดได้รับโอกาสในการกลับตัวซึ่งหลายประเทศที่มีรูปแบบคล้ายคลึงกับที่สนช.กำลังดำเนินการนั้นเขาจะมีกลไกในการกลั่นกรองคดีมีรูปแบบลูกขุนใหญ่ที่ทำหน้าที่พิจารณาคดีก่อนเข้าสู่กระบวนการหลักดังนั้นการออกกฎหมายด้วยหลักการแบบที่สนช.กำลังดำเนินการอาจไม่ได้รับการยอมรับและเชื่อมั่นจากประชาชนที่สำคัญสนช.ที่มาจากกลไกของคณะรัฐประหารไม่ยึดโยงกับตัวแทนประชาชน นายชัยเกษมกล่าวเพิ่มเติมด้วยครับว่าเหตุที่หลายประเทศไม่ส่งตัวดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยตามที่ทางการไทยพยายามร้องขอหลายครั้งนั้นเพราะต่างชาติเชื่อว่ามูลเหตุที่อดีตนายกทักษิณถูกดำเนินการเป็นคดีทางการเมืองแม้ว่าในทางปฏิบัติจะมีการออกหมายจับแต่ความน่าเชื่อถือการบังคับใช้กฎหมายในประเทศไทยไม่ได้รับความเชื่อมั่นจากนานาชาติซึ่งเรื่องความเชื่อมั่นไม่เพียงแต่นานาชาติแสดงความกังวลคนในชาติเองก็แสดงความกังวลต่อเรื่องดังกล่าวเช่นกัน
ขณะเดียวกันครับนายอุเทนชาติพินโยหัวหน้าพรรคคนไทยนะครับกล่าวถึงกรณีอายุความของคดีการเมืองและวิธีพิจารณาไต่สวนคดีลับหลังจำเลยเนี่ยว่าขัดต่อหลักการสากลของการพิจารณาคดีในเรื่องของการละเมิดสิทธิจำเลยนะครับแล้วก็เป็นกฎหมายที่ออกมาแบบมีธงเพื่อมุ่งเล่นงานและเลือกปฏิบัติเฉพาะนักการเมืองอย่างชัดเจนทั้งที่หลักการของการบังคับใช้กฎหมายไม่ควรมีผลย้อนหลังในการให้โทษโดยมองว่าสนช.ไม่ควรทำตัวเป็นเพียงสภาตรายางแต่เท่านั้นนะครับทำหน้าที่ไล่ล่าซึ่งอาจจะเป็นการขยายปมความขัดแย้งในอนาคต นายอุเทนกล่าวอีกว่าหากยึดบรรทัดฐานนี้ก็ต้องนำไปปรับกับการพิจารณาคดีของทุกกลุ่มในทุกสังคมอาชีพนะทุกชนชั้นไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเอกชนหรือประชาชนทั่วไปโดยหลักการที่ว่าทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันเพราะที่ผ่านมาไม่ใช่มีเฉพาะนักการเมืองหรือเจ้าหน้าที่รัฐเท่านั้นที่หลบหนีคดีนะครับบุคคลทั่วไปก็มีพฤติกรรมหลบหนีคดีเช่นกันแต่ไม่ตกเป็นข่าวจนหมดอายุความก็มีเป็นจำนวนมาก นายอุเทนกล่าวตอนท้ายนะครับว่าหากผู้มีอำนาจในปัจจุบันต้องการหรือเจาะจงเอาผิดที่บุคคลใดก็ควรเสนอให้ออกคำสั่งตามมาตรา 44 ระบุชื่อบุคคลนั้นให้ชัดเจนไปเลยนะครับแล้วก็เติมข้อกำหนดเพื่อจำกัดสิทธิ์ของนักการเมืองที่ทำผิดในกฎหมายลูกฉบับต่างๆไปด้วยหรือตรากฎหมายเลยว่าไม่ให้บุคคลใดเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองตามข่าวก็มีการระบุความเห็นของสมาชิกสนช.บางรายที่ระบุว่าบทบัญญัติที่แก้ไขเนี่ยนะครับจะมีผลให้คดีของดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ถูกศาลจำหน่ายออกจากศาลระบบชั่วคราว
สนชที่ว่าน่าจะเป็นครูหยุยนะฮะก็เหมือนจะจี้ให้คนที่ร่างกฎหมายฉบับนี้ตอบไปชัดเจนว่าจะเข้าข่ายคดีของดร.ทักษิณหรือเปล่าเพราะว่าส่วนตัวครูหยุยเองตีความว่าอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับคดีของดร.ทักษิณเพราะว่ามันเป็นคดีที่ผ่านไปแล้วไงฮะส่วนพรบฉบับใหม่ที่ออกมาเขาจะมีผลเฉพาะคดีที่เกิดขึ้นหลังจากที่กฎหมายออกมาแล้วนะฮะมีความเห็นออกมาจากหลากหลายภาคส่วนด้วยกันนะครับนอกจากทางด้านของนักกฎหมายเองนักการเมืองอย่างอดีตสสพรรคเพื่อไทยได้ออกมาพูดถึงกฎหมายฉบับนี้แล้วครับคุณสมคิดเชื้อคงนี่ออกมาบอกว่าเรื่องของการที่ให้กฎหมายไม่มีอายุความแล้วก็ให้สืบพยานลับหลังสอดคล้องกับหลักสากลหรือไม่ครับแล้วก็ถามอีกว่าเหตุใดคนออกกฎหมาย
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม
แล้วหลักการภาคชนด้วยก็ทำไมก็ถามย้อนกลับไปแล้วทำไมไม่เอาเป็นกฎหมายเหล่านี้ไปใช้กับบุคคลในกลุ่มต่างๆด้วยนะฮะ
อืม ครับ
ขณะที่คุณอำนวยคลังผาก็ถามเช่นกันครับว่าจะมุ่งเน้นแต่ฝั่งนักการเมืองอย่างเดียวหรือไม่เพราะว่าการทุจริตต้องมีความร่วมมือจากหลากหลายฝ่ายไม่เช่นนั้นก็ไม่สามารถที่จะกระทำทุจริตได้นะครับส่วนตัวก็เลยเสนอให้ปรับแก้กฎหมายให้ข้าราชการตั้งแต่
อืม
C3 ขึ้นไปแสดงบัญชีทรัพย์สินแล้วก็หนี้สินไปยังปปช.ด้วยนี่แหละฮะเพราะว่ามันต้องเกิดความร่วมมือกันนั่นแหละถึงจะเกิดการทำผิดขึ้นมา
ครับ
ด้านของนักกฎหมายอีกท่านหนึ่งครับทนายวันชัยบุญนาคก็เปิดเผยกับทีมข่าวทีวี24ของเรานะฮะในกฎหมายฉบับนี้ก็ไม่เชื่อครับว่ากฎหมายที่มีหลักการไต่สวนลับหลังจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนอาจจะเอื้อประโยชน์เฉพาะ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้ององค์คณะผู้พิพากษาหรือเปล่านะฮะขณะเดียวกันก็ไม่เชื่ออีกว่าเหล่านี้จะมีผลต่อการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนก็คือส่งผู้ที่หนีคดีไปกลับมาที่ไทยเพราะว่าต่างประเทศเขาก็รู้ถึงเรื่องราวการพิจารณาการออกกฎหมายของไทยอยู่แล้วนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ยังมีอีกหลายคนฮะเมื่อวานนี้ก็มีทั้งคุณสุพจน์ไข่มุกนี่แหละครับที่ออกมาย้ำว่าหลักการการร่างนี้ก็ถูกต้องตามหลักการทุกอย่างแล้วก็เป็นการนะครับใช้หลากหลายคนไม่เฉพาะเจาะจงกับใครนะฮะขณะเดียวกันครูอยู่อย่างที่เล่าไปก็คือกังวลในบทเฉพาะการมาตรา
อืม
67 ที่ระบุว่าร่างพรบนี้ไม่กระทบต่อการดำเนินคดีใดคดีที่ยื่นฟ้องไว้ก่อนที่พรบฉบับนี้จะใช้บังคับนะก็กลัวนั่นแหละว่าจะเอาผิดดร.ทักษิณไม่ได้
ครับ ก็พูดกันให้ชัดๆแบบนี้
ก็เลย นี่แหละ
ไม่ต้องตั้งประเด็นตั้งความกันมาก
ครับ
พูดถึงเรื่องระบบราชการอย่างที่คุณเชือกเรียนไปคุณอำนวยพูดถึงให้ราชการ 43 แสดงบัญชีทรัพย์สิน
ครับ
เราก็พยายามปฏิรูประบบราชการมาตลอดเพื่อให้มันการขับเคลื่อนการเดินหน้าต่างๆมันเกิดขึ้นแต่ยิ่งปฏิรูปยิ่งแล้วยิ่งเล่าระบบราชการยิ่งอึดอัดหลายคนแต่ก่อนเคยไปอำเภอนะครับไปทำบัตรประชาชนแค่ไม่กี่เนี่ยไปตั้งแต่เช้ากลับค่ำ
ฮะฮะ อืม อืม
พอเริ่มมีระบบราชการเราพัฒนาขึ้นมาเรื่อยบริการดีขึ้นอะไรดีขึ้นแต่ก็อย่างเรื่องหนังสือราชการอะไรก็ยังช้าอยู่นะครับยิ่งยุคคสช.แบบนี้ที่เรามองว่าระบบราชการเป็นใหญ่เองก็ยังอึดอัดอยู่แล้วก็การอึดอัดของระบบราชการเองก็ส่งผลกระทบในหลายๆเรื่องนะครับคุณชวลิตนะครับว่าชี้ว่าผลกระทบจากระบบรัฐราชการเนี่ยนะครับจะส่งผลให้ประเทศไทยก้าวถอยหลังครับเรียกร้องทำให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วครับ
ครับ อือฮึ ครับ
นายชวลิตวิชยสุทธิ์ครับอดีตรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับระบุว่าจากการที่รัฐบาลบริหารประเทศมา3ปีพบว่ามีคนไทยมาลงทะเบียนคนจนถึง14ล้านคนและเมื่อมีการสำรวจของทุกสำนักจะพบปัญหาเศรษฐกิจปากท้องประชาชนเป็นปัญหาที่ประชาชนเดือดร้อนที่สุดแต่รัฐบาลกลับใช้เงินที่มีอยู่อย่างจำกัดไปซื้ออาวุธในยามที่ประชาชนอดอยาก ยากจนนะครับซึ่งในแง่จิตวิทยาชี้ว่าประชาชนขวัญเสียกับแนวทางแก้ปัญหาเพราะผ่านมา3ปีประชาชนส่วนใหญ่จนลง นายชวลิตกล่าวอีกว่าได้มีโอกาสฟังความเห็นจากภาคเอกชนตั้งแต่ระดับหอการค้าในภูมิภาคจนถึงภาคธุรกิจในกรุงเทพล้วนตอบเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าที่เศรษฐกิจฝืดเคืองมีสาเหตุจากหลายปัจจัยแต่ปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือระบบการบริหารประเทศขณะนี้ล้าหลังถอยหลังไปหลายสิบปีโดยให้ความสำคัญกับข้าราชการเป็นหัวขบวนขับเคลื่อนประเทศอาจเรียกได้ว่าเป็นระบบรัฐราชการนะครับโดยระบบตัวอย่างของระบบรัฐราชการที่เห็นชัดเจนก็คือคณะรัฐมนตรีมีหน้าที่แก้ปัญหาในระดับประเทศที่ซับซ้อนและการแข่งขันอย่างสูงในเวทีโลกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.มีหน้าที่ออกกฎหมายบังคับใช้กับคนทั้งประเทศจึงต้องการสมาชิกที่มีความรู้และประสบการณ์หลากหลายสาขาและก็รัฐวิสาหกิจซึ่งมีงบลงทุนที่มีขนาดใหญ่พอๆหรือใหญ่กว่างบลงทุนของรัฐทั้งหมดจึงต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจเป็นพิเศษครับ
นายชลิตระบุอีกว่า 3 ปีที่ผ่านมาทั้งครม.สนช.และรัฐวิสาหกิจล้วนเต็มไปด้วยข้าราชการประการสำคัญคสช.และรัฐบาลยังได้วางระบบรัฐราชการไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะกฎหมายยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีซึ่งล้วนให้ความสำคัญกับระบบรัฐราชการทั้งสิ้น ในโลกที่มีการแข่งขันสูงประเทศที่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาล้วนให้ความสำคัญกับการทำงานร่วมกันอย่างมียุทธศาสตร์ระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนโดยภาคธุรกิจเอกชนเป็นหัวขบวนรถจักรขับเคลื่อนการพัฒนาเศรษฐกิจและการพัฒนาประเทศส่วนภาคราชการช่วยสนับสนุนและอำนวยความสะดวกดังกล่าวข้างต้นแต่ช่วง 3 ปีที่ผ่านมาภาคธุรกิจเอกชนไม่ยอมลงทุนมีแต่การลงทุนจากภาครัฐฝ่ายเดียวประเทศจึงเหมือนคนพิการทำให้ศักยภาพของประเทศลดลงอย่างมากตอกย้ำคำเตือนของธนาคารโลกเมื่อเดือนมีนาคม 2560 ที่ผ่านมาบอกว่าประเทศไทยได้สูญเสียความสามารถทางการแข่งขันในภูมิภาคไปแล้ว นายชวลิตกล่าวต่ออีกนะฮะว่าแนวทางการแก้ปัญหาดังกล่าวทุกภาคส่วนโดยเฉพาะภาคธุรกิจเอกชนเมื่อรู้โจทย์ของประเทศและของตัวเองหากไม่สะท้อนปัญหาอย่างมีพลังเพื่อขับเคลื่อนให้ระบบที่ผิดปกติให้เข้าสู่ภาวะปกติการนิ่งนอนใจอาจพากันลงเหวทั้งหมดหรือตายอย่างต้มกบที่มีการเปรียบเปรยกันเพราะระบบบริหารปัจจุบันล้าหลังเปรียบดังเต่าล้านปีสวนทางกับโลกยุคดิจิทัลอย่างสิ้นเชิงขณะเดียวกันรัฐบาลและองคาพยพซึ่งได้แก่แม่น้ำสายต่างๆควรเร่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับประเทศให้บ้านเมืองเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วด้วยครับ ก็ถือว่าเป็นคำเตือนนะครับจากอดีตนักการเมืองนะฮะที่มีความห่วงใยต่อสภาพบ้านเมืองในขณะนี้แล้วก็เร่งให้รัฐบาลสร้างความเชื่อมั่นนะครับอาจจะเน้นย้ำเรื่องของรถแมพด้วยให้เร่งเข้าสู่การเลือกตั้งเร็วๆนะฮะมาดูอีกหนึ่งเรื่องเหมือนกันที่อาจจะเป็นความหวังของพี่น้องประชาชนไทยนะครับวันนี้15พรุ่งนี้16ก็เป็นวันที่นักเสี่ยงโชคทั้งหลายจับตาดูกันอยู่นะฮะแต่ว่าเรามาดูเรื่องสำคัญที่เกี่ยวกับประเด็นนี้แหละครับสำนักงานสลากก็เตรียมเสนอบอร์ดออกเกมลอตโต้ครับเพื่อหวังเพิ่มทางเลือกให้กับประชาชนไม่ต้องลุ้นโชคจากลอตเตอรี่เพียงอย่างเดียวครับ
ครับ ครับ
พลตรีฉลองรัตน์นาคอาทิตย์ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่าในการประชุมคณะกรรมการสำนักงานสลากที่มีพลโทอภิรัชต์คงสมพงษ์แม่ทัพภาคหนึ่งเป็นประธานคณะกรรมการในช่วงเดือนกันยายนนี้ฝ่ายบริหารจะเสนอให้บอร์ดพิจารณาดำเนินการสลากออนไลน์แบบลอตโต้เหมือนกับต่างประเทศโดยเงินรางวัลแจ็คพอตคาดว่าจะมีมูลค่าสูงหลายร้อยล้านบาท หากงวดใดรางวัลแจ็คพอตไม่แตกก็จะมีการสะสมยอดเงินรางวัลเพิ่มขึ้นเป็นรางวัลแจ็คพอตเพื่อให้ลอตโต้เป็นทางเลือกใหม่สำหรับนักเสี่ยงโชค ซึ่งที่ผ่านมาสำนักงาน สลากแบบเลขท้าย2ตัวและ3ตัวขึ้นมาใหม่แต่เนื่องจากสลากแบบเลขท้าย2และ3ตัวมีพื้นฐานมาจากการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกทุกๆวันที่1และ16ของเดือนไม่แตกต่างจากการซื้อขายหวยใต้ดินสำนักงานสลากจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาเกมใหม่ๆในปีนี้จะเสนอสลากแบบเกมลอตโต้และในปีหน้าสำนักงานสลากอาจเสนอให้เปิดเกมทายผลฟุตบอลด้วยครับ พลตรีฉลองรัตน์กล่าวต่อว่าวัตถุประสงค์ของการออกเกมลอตโต้เนื่องจากต้องการปราบปรามเจ้ามือหวยใต้ดินราคาสลากที่ขายเกินราคาและเกมพนันที่มีอยู่มากมายในปัจจุบันคาดว่าคนไทยเล่นหวยใต้ดินปีละมากกว่า 100,000 ล้านบาทเงินเหล่านั้นไม่ได้เสียภาษีให้แก่รัฐบาลแม้แต่บาทเดียวที่สำคัญเงินจากการพนันเหล่านี้ยังไปสร้างความร่ำรวยสร้างผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นทำให้เกิดปัญหาในสังคมตามมาอย่างมากมาย ขณะที่สำนักงานสลากได้มีการมีรายได้จากการจำหน่ายสลากเดือนละ 5,800 ล้านบาทครับหรือว่าปีละ 69,000 ล้านบาทเท่านั้นหากมีเกมใหม่เกิดขึ้นจะทำให้ประชาชนมีทางเลือกมากขึ้นคาดว่าราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลจะปรับราคาลดลงตามกลไกตลาดครับ
ทั้งนี้นะครับหากสำนักงานสลากนำเกมลอตโต้ออกจำหน่ายให้กับประชาชนต้องแก้ไขพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลปี 2517 นะครับซึ่งขณะนี้บอร์ดได้เห็นชอบในหลักการของกฎหมายแล้วคาดว่าภายในเดือนสิงหาคมปีนี้นะครับจะนำร่างพรบดังกล่าวขึ้นบนเว็บไซต์ของสำนักงานสลากเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นพร้อมจัดงานสัมมนาพรบฉบับดังกล่าวเพื่อระดมความคิดจากนักวิชาการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากนั้นจะเสนอให้กระทรวงการคลังพิจารณาในเดือนตุลาคม พลตรีฉลองรัตน์กล่าวอีกว่าสำหรับรางวัลแจ็คพอตที่มียอดเงินสะสมนั้นสำนักงานสลากจะให้บอร์ดตัดสินใจว่ายอดเงินรางวัลสะสมที่ระดับใดถึงจะมีความเหมาะสมเพราะปัจจุบันสำนักงานสลากมียอดจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดละ 5,800 ล้านบาทจากจำนวนการพิมพ์สลาก 142 ล้านฉบับหรือ 71 ล้านฉบับคู่นะครับยอดเงินที่สามารถนำมาจ่ายเป็นเงินรางวัลได้คือ60%หรือ 3,489 ล้านบาทซึ่งในจำนวนนี้นะครับเป็นรางวัลที่ 1 จำนวนถึง 284 ล้านบาทดังนั้นเงินรางวัล ที่ 1 ในงวดแรกเริ่มต้นได้ที่ 284 ล้านบาทส่วนจำนวนเงินรางวัลที่เหลือนำไปเป็นเงินรางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 ตามลำดับหากมีผู้ถูกรางวัลที่ 1 ในงวดนั้นหลายคนจะนำมาหารเฉลี่ยให้เท่าๆกันนะครับส่วนวิธีการเล่นการจับรางวัลการถูกรางวัลรวมถึงการจ่ายเงินรางวัลจะเสนอให้บอร์ดสำนักงานสลากพิจารณารวมถึงจำนวนครั้งที่จะออกรางวัลลอตโต้ปัจจุบันนะครับต่างประเทศออกลอตโต้สัปดาห์ละ3ครั้งแต่ของไทยน่าจะเดือนละ2ครั้งสอดคล้องกับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยจะออกทุกวันที่1และก็วันที่16ของเดือนนะครับโดยสำนักงานสลากจะจับรางวัล2ประเภทก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลและลอตโต้ส่วนเงินรางวัลแจ็คพอตที่อาจจะมีมูลค่าสูงเป็นพันล้านบาทเนี่ยนะครับหากไม่มีผู้ถูกรางวัลแจ็คพอตสำนักงานสลากจะบังคับให้รางวัลแจ็คพอตแตกก็ได้ครับ
นึกถึงสมัยก่อนคุณทวีศักดิ์สมัยที่มีการยกเลิกเลขท้าย2ตัว3ตัวเขาก็อ้างว่าจะเป็นการมอมเมาประชาชนแต่มาคราวนี้ก็
ครับ ครับ
ผุดเกมลอตโต้ขึ้นมานะครับไม่แน่ใจว่าจะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับรัฐบาลได้อีกทางหนึ่งด้วย
อันนั้นก็น่าคิดเหมือนกันแต่ก่อนหน้านี้ก็มีคนเคยเสนอคาสิโนเพื่อดึงรายได้ที่มันอยู่ในด้านล่างขึ้นมาข้างบนให้หมดแต่ก็มีกลุ่มธรรมาภิบาลอะไรต่างๆออกมาพูดถึงเรื่องศีลธรรมอะไรต่างๆแต่ประเด็นนี้ยังไม่เคยออกมาโต้แย้งนะคุณเจ้า
ครับ ครับ นักวิชาการอย่างอาจารย์สังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์ที่ก็ทำวิจัยด้านนี้เหมือนกันก็บอกว่าต้องสอบถามความเห็นจากประชาชนก่อนแล้วก็เชื่ออีกว่าการที่จะออกหวยลอตโต้เนี่ยก็น่าจะสามารถแก้ปัญหาหวยใต้ดินได้อยู่เหมือนกันนะที่สำคัญคือเม็ดเงินภาษีที่รัฐจะได้รับจากเรื่องของการออกลอตโต้ครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ฮะช่วงหน้ากลับมาติดตามสารพัดประเด็นที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาวุธนะของกองทัพนะเรื่องของการปฏิรูปตำรวจเรื่องของกฎหมายแรงงานรวมทั้งเรื่องของบัตรทอง30
ครับ ครับ
บาทรักษาทุกโรคอีกสักครู่มาติดตามครับ